สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูปลานิลปิ้งสมุนไพรนะครับ วันนี้เราจะเก็บสมุนไพรที่มีอยู่รอบๆบ้านของเราเองนะครับ เอามาทำเป็นเมนูปลาปิ้งที่แสนอร่อยนะครับ แล้วก็หอมสมุนไพรได้ประโยชน์แล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารอย่างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ไปเดินเก็บสมุนไพรที่มีอยู่รอบๆบ้านเราอะนะครับ ก็จะมีใบมะกรูดนะครับ ขมิ้น ตะไคร้ อันนี้เป็นพริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็เป็นพริกสดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นเมนูปลาปิ้งสมุนไพรนะครับ ขั้นแรกนะครับเราซื้อปลามาจากตลาดนะครับ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มจากการขอดเกล็ดปลาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้างบริเวณท้องนะครับ จะเห็นว่าบริเวณท้องเนี่ยมันมีคราบสีดำๆนะครับ ทั้งเป็นคราบเลือดคราบคาวนะครับ ความคาวเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณท้องนะครับ เราจะต้องใช้แปรงสีฟันเก่านะครับ เอามาขัดบริเวณท้องเนี่ยให้ขาวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แปรงไปให้ทั่วเลยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ความกลิ่นคาวนะครับ แล้วก็คราบเมือกอะไรที่มันติดอยู่บริเวณท้องเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ขาวใสปิ้งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ล้างที่เหงือกนะครับ เปิดน้ำล้างอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณปากนะครับ ล้างออกให้ทั่วเลยนะครับ เราก็จะได้ปลาที่สะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นใบตองนะครับ เราจะใช้ใบตองสำหรับห่อตัวปลานะครับ แล้วก็เอาไปปิ้งนะครับ อันนี้เป็นใบข่านะครับ เราจะใช้รัดตัวปลาเพื่อที่จะไม่ให้สมุนไพรที่อยู่ในตัวเนี่ยมันมันหลุดออกนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ใบตองแทนก็ได้นะครับ ปลานิลหนึ่งตัวนะครับ ไซส์ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ สมุนไพรนะครับที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีต้นหอมนะครับ ผักชีฝรั่ง รากผักชี ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกไทยอ่อน พริกจินดานะครับ ทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขมิ้นนะครับ จะช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นใบมะกรูดนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลือนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ สมุนไพรนี้นะครับ เพื่อนๆใส่ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแล่ปลากันนะครับ เราจะแล่จากด้านหลังปลานะครับ ลงมาตรงกลางนะครับ อันนี้เราจะแบะปลาออกมาเป็นสองส่วนนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้มือกดผ่านกระดูกตรงกลางเลยนะครับ ให้ปลาเนี่ยแยกออกมาเป็นสองส่วนนะครับ แต่จะไม่ขาดจากกันนะครับ เราจะไม่แล่จนถึงด้านล่างนะครับ พอถึงตรงหัวนะครับ เราต้องใช้มือกดแรงๆสักนิดนึงอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ พอเราผ่าออกมาแล้วเราก็จะไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเรามาโขลกเครื่องสมุนไพรกันนะครับ เริ่มจากรากผักชีนะครับ ตามด้วยขมิ้นนะครับ พอละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะครับ พริกนี่ใส่ตามชอบเลยนะครับ ในนี้ใส่ประมาณสิบเม็ดนะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงนะครับ ประมาณสามหัวครับ ผ่าก่อนนะครับ จะได้ตำง่ายนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมนะครับ ห้าถึงหก กลีบนะครับ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดนะครับ จากนั้นปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ กะปิ แล้วก็เกลือนะครับ ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตะไคร้นะครับ เราบุบให้แตกก่อนนะครับ แล้วก็หั่นเป็นท่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย ตะไคร้เราจะไม่เอาไปโขลกด้วยนะครับ เราจะแค่คลุกๆธรรมดานะครับ เวลาทานก็จะได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ใครมีสมุนไพรอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ มันจะเพิ่มความหอมแล้วก็ได้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วยนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไป จากนั้นก็คลุกสมุนไพรให้เข้ากับ เครื่องแกงที่เราโขลกไปเมื่อสักครู่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปยัดที่ตัวปลาครับ นี่นะครับ เราแบะครึ่งออกมานะครับ แล้วก็เอาสมุนไพรยัดเข้าไปข้างในตัวปลาเลยนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ ความหอมของสมุนไพรนะครับ มันก็จะอบอยู่ในตัวปลานะครับ แล้วก็ตัวปลาเนี่ยมันก็จะดูดซึมน้ำสมุนไพรแล้วก็เครื่องแกงของเราไปนะครับ ทำให้ตัวปลาเนี่ยมันมีรสชาตินะครับ นี่นะครับ ที่เหลือเราก็เอามาทารอบๆตัวปลาด้วยนะครับ จะทำให้สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็รสชาติก็จะไปติดอยู่ที่ทั่วๆตัวปลาเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาใบข่านะครับ มาห่อนะครับ เพื่อที่จะกันตัวสมุนไพรเนี่ยมันหลุดออกนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ใบตองห่อก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตอกมัดเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราจะห่อไปหนึ่งรอบก่อน เพื่อที่จะกันสมุนไพรหลุดด้วยนะครับ แล้วก็กันไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันโดนตัวปลาโดยตรงด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ไหม้นะครับ จากนั้นเราก็เอาตอกรัดนะครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ แล้วก็เอาปลายยัดเข้าไปในเส้นที่เราม้วนไว้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ สองส่วนนะครับ มันจะได้แน่นนะครับ เวลาเรากลับปลามันก็จะสะดวกนะครับ ไส้ข้างในมันก็จะไม่ไหลออกมานะครับ จากนั้นเราก็ห่อด้วยใบตองอีก สองถึงสาม ชั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ม้วนไปเลยนะครับ ห่อแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้มันเก็บความร้อนนะครับ เหมือนเราอบมัน อ่า อบตัวปลาอยู่ในนั้นด้วยเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้ปลาเนี่ยมันมีความหอมของใบตองด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ไปก่อไฟนะครับ แล้วก็ อ่า โรยขี้เถ้านะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่มีเปลวไฟนะครับ แล้วก็ไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันร้อนจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวใบตองมันจะไหม้นะครับ จากนั้นเราก็เอาปลาลงไปปิ้งเลยนะครับ แล้วก็ใช้ใบตองเนี่ยปิดอีกทีนึง เหมือนเป็นการอบไปในตัวเลยนะครับ ปิ้งประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีเราก็กลับปลานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิ้งต่ออีก สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ใช้ใบตองอบเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่าในตัวปลาเนี่ยนะครับ เดือดแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้สุกแล้วนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ยกขึ้นจากเตานะครับ แล้วเราก็แกะใบตองแล้วก็ใบข่าที่เราห่อไว้ออกนะครับ จากนั้นก็เปิดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ สุกทั่วทั้งตัวนะครับ ปลานี่เปื่อยนุ่มมากเลยนะครับ กลิ่นสมุนไพรนี่หอมตีออกมาเลยนะครับ เนื้อปลานะครับ จะมีสีเหลืองสวยงามนะครับ จากขมิ้นที่เราโขลกใส่เข้าไปด้วยนะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้นะครับ เนื้อปลานี่จะไม่แห้งนะครับ จะมีความฉ่ำ แล้วก็หอมของสมุนไพรนะครับ รสชาติก็จะมีความเค็มนะครับ แล้วก็ความเผ็ด ความหอมนะครับ อร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ แค่ แค่มีสมุนไพรหลายๆชนิดนะครับ จริงๆแล้วจะมีพริกกระเทียม หอมแดงนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ที่เหลือนี่มีอะไรก็เอามาใส่ มันก็จะช่วยเพิ่มความหอมความอร่อยไปได้อีกนะครับ ใช้เวลาทำก็ไม่นานนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ